โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร สถานศึกษาแห่งความภาคภูมิใจของชาวบ้านนา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษประจำอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เริ่มทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2479 สีประจำโรงเรียน สีเขียวเหลือง มีต้นโพ เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน และดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกแก้วเต้าจอม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเปรียบประดุจดวงแก้วอันประเสริฐของคน คำขวัญของโรงเรียน สามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษา จรรยางาม โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร มีครูและบุคลากรจำนวน 132 คน และมีนักเรียนจำนวน 2,137 คน มีอาคารเรียนจำนวน 6 หลัง และสนามกีฬาต่างๆ ที่สามารถรองรับกิจกรรมของนักเรียนอย่างเพียงพอ ภายใต้การบริหารงานของนายสำราญซื่อตรง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ นายมนูกิจบ้านเล้า ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มอำนวยการ นางสาวนารีรัตน์อินอิว รองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นายเกรียงไกรบำรุงวงศ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นางสาวสุภานีสุวรรณมิตร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา แผนการเรียนตามโครงสร้างหลักสูตรโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนระดับชั้นละ 10 ห้องเรียน แบ่งเป็น ห้องเรียนโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีจำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านภาษาอังกฤษจำนวน 1 ห้องเรียน และห้องเรียนทั่วไปจำนวน 8 ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีแผนการเรียนดังต่อไปนี้ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีจำนวน 1 ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาอังกฤษ โครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านภาษาอังกฤษจำนวน 1 ห้องเรียน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์จำนวน 2 ห้องเรียน แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษจำนวน 1 ห้องเรียน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์จำนวน 1 ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาจีนจำนวน 1 ห้องเรียน แผนการเรียนธุรกิจอาชีพจำนวน 1 ห้องเรียน และแผนการเรียนภาษาสังคมจำนวน 1 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น 9 ห้องเรียน โรงเรียนสนับสนุนให้ครูวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตั้งแต่ขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรและการนำหลักสูตรไปใช้ การวัดผลตามตัวชี้วัด โดยเน้นกระบวนการแบบ Active Learning เพื่อนำไปสู่รายงานการใช้หลักสูตร และการประเมินหน่วยการเรียนรู้ อิงมาตรฐานการศึกษา การวางแผนล่วงหน้าในการมอบหมายงานตามกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการการบ้านนักเรียน และสนับสนุนให้ครูใช้ สร้าง หรือพัฒนาสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องเหมาะสมกับแผนการเรียนรู้สำหรับนักเรียน และบริบทของห้องเรียน สนับสนุนให้ครูใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในบริบทและบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสม ผลงานและกิจกรรมดีเด่นของโรงเรียนที่เป็นที่ยอมรับ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ครูผู้สอน มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนมากที่สุด ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีปฏิสัมพันธ์แบบมีส่วนร่วมกับผู้สอนและผู้เรียนด้วยกัน ได้ฝึกทักษะกระบวนการเรียนรู้ ฝึกกระบวนการคิดการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ วางแผน ตัดสินใจ แก้ปัญหา สร้างความรู้ด้วยตนเอง สามารถนำความรู้และวิธีการเรียนรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก ให้คำแนะนำ คำปรึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม และมีความสุขที่ได้เรียนรู้ เช่น กิจกรรมค่ายนักวิจัย การเขียนโปรเจกต์ กิจกรรมค่ายนักวิจัยน้อย หลักสูตรสเต็ม 1 และ 2 กิจกรรมห้องเรียนวิทย์เข้ม กิจกรรมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ร่วมกับหน่วยงานภายนอก กิจกรรมพัฒนาหุ่นยนต์ กิจกรรมพัฒนาทักษะในห้องปฏิบัติการ Fab Lab นอกจากนี้ โรงเรียนมีการส่งเสริมกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนในโรงเรียน เช่น กิจกรรมสวดมนต์หมู่ เป็นกิจกรรมเสริมสร้างผู้เรียนทางจิตพิสัย การสวดมนต์ไหว้พระ เป็นการสร้างมนต์ชีวิตไว้ประจำตัว มีสติในการประพฤติชอบในกรอบของศีลธรรม นักเรียนได้รับรางวัลการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ในรายการของหน่วยงานต่างๆ มากมาย กิจกรรมส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 ผ่านการผลิตภาพยนตร์สั้น ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนากระบวนการคิด ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะต่างๆ ที่สำคัญในปัจจุบัน ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลทั้งจากภาครัฐและเอกชน กิจกรรมดอนโพเบเกอรี่ สร้างเสริมประสบการณ์นักเรียนในการประกอบอาชีพ โดยนักเรียนต้องทำขนมและนำออกมาจำหน่าย เพื่อฝึกเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ ด้านกีฬา มีการส่งเสริมกิจกรรมกีฬาต่างๆ ให้กับนักเรียนตามความชื่นชอบ มีการจัดแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติด โดยได้รับความสนใจจากนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันมากมาย นอกจากนี้ยังมีตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา ทั้งในระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนในระดับภาค ด้านศิลปะและสุนทรียศิลป์ โรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้สุนทรียศิลป์ให้นักเรียน โดยมีอาคารบ้านดิน จัดเป็นสถานที่ให้เหมาะสมกับการสร้างงานศิลปะ มีห้องดนตรีไทย ซึ่งเป็นอาคารไม้เปิดโล่ง ให้นักเรียนได้มาฝึกซ้อม และมาเล่นดนตรีตามความชื่นชอบ มีการจัดกิจกรรมดนตรีต้านยาเสพติด เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถพิเศษที่สนใจ นอกจากนี้ยังมีการฝึกนักเรียนที่สนใจการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูง เช่น โขน และได้ทำการแสดงทั้งในโรงเรียนและในจังหวัด สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นจำนวนมาก และนี่เป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจของพวกเราชาวนพก เราจะร่วมกันสร้างเยาวชนคนเก่งและคนดีของสังคม เพื่อเป็นส่วนเล็กๆ ในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศต่อไป